สวัสดีครับเพื่อนๆช่างแตกจักรพงษ์นะครับก็นะครับวันนี้นะครับช่างแตกมาอยู่กับเตารีดกระปุกน้ำเกลือนะครับเตารีดกระปุกน้ำเกลือเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็นะครับจะเห็นกันอยู่ในทั้งทั้งพี่ๆช่างเย็บที่เป็นช่างเย็บหน้าร้านแล้วก็ ร้านซักรีด ทั่วไปหรือว่าตามบ้านนะครับเดี๋ยวนี้เขาใช้เตารีดกระปุกน้ำเกลือแบบนี้แล้วล่ะครับเพื่อนๆเพราะว่าหนึ่งนะครับเขาทำงานเหมือนกับเตารีดบ้านแต่ว่าเขามีไอนะครับโดยใช้หยดน้ำผมเคยลงไปหลายคลิปแล้วล่ะครับมาแบบสั้นๆเลยวันนี้ไม่ถึงสามนาทีนะนะครับผมจะมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับเตารีดที่มันเกิดปัญหาขึ้นนะครับตัวนี้ส่งมาให้ช่างได้ทำการ ซ่อมนะครับซึ่งนะครับเขามีเขียนบอกว่าไฟไม่เข้านะครับ ไฟไม่เข้านะครับไฟไม่เข้าเปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วนะครับเปิดสวิตช์ตรงนี้แล้วไฟเวลาเราหมุน volume เนี่ยไฟไม่เข้านะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรหนึ่งเลยนะครับเราหมุน volume เนี่ยอันดับแรกเราต้องมาลองหมุนตรงนี้ก่อนก็คือเทอร์โมสตัทที่ตัวคุมอุณหภูมิเนี่ยนะครับมันหมุนได้ไหมมันหมุนฝืดไหมนะครับหรือว่ามันตัดไหมมันดังต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไหมถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆจะไม่ดังต๊อกแต๊กหรอกนะครับแต่เป็นรุ่นเก่ามันจะดังนะครับผมสันนิษฐานไว้เลยว่าตัวหนึ่งตัวเทอร์โมสตัทเขาอาจจะหน้า contact มัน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  arc กันนะครับแล้วก็มันจะติดกันแล้วจะทำให้การจ่ายไฟ เข้าไปหาตัวฮีเตอร์เนี่ยเยอะเกินไปนะครับแล้วทำให้ ตัว thermofuse ที่อยู่หลังสวิตช์ตัวนี้ขาดนะครับตัวนี้จะเป็น Silver Star แท้นะครับที่ถ้าแท้เนี่ยเขาจะมี thermofuse ยี่ห้อไหนก็ตามถ้าเป็นเกรดดีๆหน่อยเขาจะมี thermofuse thermofuse เขาจะมีการทำเขาจะทำหน้าที่ ตัวอยู่หลังสวิตช์เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีเขาจะหน้าที่ของเขาของ thermofuse เนี่ยก็คือว่าเขาจะตัด ตัวของเขาเองก่อนก็คือทำให้ตัวเองขาด ก่อนที่ฮีเตอร์จะขาดนะครับอันนี้ก็คือรักษาฮีเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งมันจะไม่มีแค่เตารีดนะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับพวกฮีเตอร์กาต้มน้ำร้อนพัดลมนู่นนี่นั่นหลายอย่างนะครับหม้อหุงข้าวจะมี thermofuse เกือบทั้งทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อที่จะ รักษาฮีเตอร์ถ้าเป็นเกรดดีๆหน่อยนะนะครับถ้าเป็นเกรดไม่ดีเขาจะต่อตรงไปนะครับมานะครับอันดับแรกเลยนะครับอันนี้คือช่างสันนิษฐานตามที่ช่างซ่อมก่อนฟังช่างดีๆนะสันนิษฐานก่อนก่อนค่อยซ่อมนะครับหนึ่งนะครับตัวหมุนปรับอุณหภูมิมันติด หรือว่ามันไม่หน้า contact มันไม่เปิดมันจ่ายไฟตลอดนะครับหมุนดูแล้วมันฝืดแน่นอน อันนี้คือสาอันนี้คือสาเหตุแรกนะครับสองก็คือนะครับ พอตัวนี้เสียมันจะทำให้ thermofuse เนี่ยรับความร้อนเกินไปนะครับก็คือเกินอุณหภูมิที่มันมีอยู่อย่างสมมุติเขาตั้ง thermofuse ตัวนี้ไว้ที่นะครับ ทนค่าความร้อนได้ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศาถ้าเกินหนึ่งร้อยหกสิบองศามันจะขาดพอขาดแล้วมันจะตัดวงจรไม่ให้ไม่ให้ไฟมันจะไม่ให้ไฟไหลครบวงจรนะครับไม่ให้ฮีเตอร์ไหลครบวงจรแล้วฮีเตอร์ก็จะไม่ร้อนมันก็เลยเวลาเราเปิดสวิตช์เนี่ยมันก็เลยไม่ร้อนนั่นเองนะครับมามาดูกันวิธีวัด ตัว thermofuse มันอยู่ วัดแบบไหนและก็มันอยู่ตรงไหนนะครับผมจะให้ดูนะครับถ้าเพื่อนๆเปิดฝาตรงเนี่ยฝาครอบ ฝนตกแล้วนะครับ ฝาครอบนะครับ ตัวนี้มีน็อตอยู่สองตัวแหละนะครับ เปิดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเห็นไอ้พวกนี้นะครับ ก่อนที่จะเปิดแล้วจะมาซ่อมเนี่ยบอกเพื่อนๆก่อนเลยว่าต้องชักปลั๊กออกนะนะครับ ตอนนี้ช่างชักออกหรือยังโอเค ชักออกแล้วนะครับ ชักปลั๊กออกเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ไฟดูดไฟช็อตตัวเองนั่นเอง เวลาเราทำงานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้า เราต้องเอ่อมีสตินะครับ มีสติทุกอย่างที่เราทำนะครับ ประมาณนั้นเนาะเพื่อนๆเนาะจะได้ทำเก่งๆกันนะครับ เพื่อนๆคนไหนก็อยากอยากจะดูช่าง ทำก็ดู แต่เพื่อนๆคนไหนคนไหนจะทำตามก็ทำตามได้นะครับ มีมีแฟนมีอะไรก็ให้เขาทำให้นะครับ เวลามันเสีย อันนี้อาการของเขาคือเปิดแล้วไฟมันไม่เข้า ผมสันนิษฐานก็คือเทอร์โมฟิวส์ขาด ถ้าตัวไหนที่ไม่มีเทอร์โมฟิวส์คือฮีเตอร์ตัวนี้จะขาดเลย นะครับร้อยเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะฮีเตอร์ขาด ถ้าสายไฟไม่ขาดก่อนนะ ถ้าสายไฟไม่ไหม้ก่อน แต่ถ้าสายไฟไหม้ก่อนโชคดี <laughs> ฮีเตอร์ไม่ขาดนะครับ ประมาณนั้นเนาะนะครับ มามาดูกันพูดยาวแล้วนะครับ เทอร์โมฟิวส์มันจะอยู่หลังสวิตช์อีกทีนะครับ ถอดปลั๊กออกก่อนนะ แล้วค่อยง้างสวิตช์ออกนะ เพื่อนๆจะเห็นตรงนี้เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นรุ่นที่มัน เอ่อถ้าเป็นรุ่นที่มันถูกหน่อยนะครับ ที่มันไม่ใช่ของแท้เนี่ยเขาจะโยงสายไฟตัวเนี้ยขึ้นมาตรงหาตรงนี้เลยนะครับ ตรงหาตรงสีฟ้าเนี่ย หาตรง neutral เลยนะครับ ก็คือพอมาถึง neutral ปุ๊บครบวงจรเสร็จปุ๊บฮีเตอร์ทำงานร้อนนะครับ แต่ตัวเนี้ยพอมันขาดแล้วเนี่ยนะครับ ไฟไหลไม่ครบวงจรมันก็เลยจะตัดวงจรก่อนนั่นเองนะครับ มาทีนี้วิธีการวัดเราก็จะใช้มัลติมิเตอร์นะครับ เป็นแบบของผมจะเป็นแบบวัดตีดนะยี่ห้อไม่ต้องสนใจมันยี่ห้อไหนก็ใช้ได้ ปรับมาที่ย่านตีดก็คือเนี่ยครับมันจะเป็นย่านวัดโอห์มนั่นเองนะครับ แต่ว่าให้มันมีเสียงลำโพงนะ วัดความต้านทานนะครับเนี่ยถ้าเรามาแตะกันแบบนี้ก็คือมันต่อวงจรนะครับ ต่อวงจรถึงกันมันจะร้องตีดนะครับ เราถึงจะรู้เวลาเราวัดอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างเงี้ยก็คือหัวกับท้ายเนี่ยนะครับเห็นไหมครับเขาไม่ดังก็แสดงว่าเขาไม่ต่อวงจร ก็แสดงว่าฟิวส์เทอร์โมฟิวส์ตัวนี้ขาดนะครับ ประมาณนั้นเนาะ ทีนี้นะครับ เทอร์โมฟิวส์เขามีหน้าตาแบบไหนล่ะตัวใหม่เขาจะมีหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะไปซื้อให้มันทน ส่วนมากจะทนได้ที่ไม่เกินสองร้อยองศานะนะครับ เนี่ยนะครับ เขาจะมีหน้าตาแบบนี้ก็จะมี หัวกับท้ายแหละ แต่เราจะต่อเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับ ให้มันแทนกันเนี่ยต้องถอดตัวเก่าออกนะครับ ถ้าเขาใช้งานได้เขาจะเป็นแบบนี้ก็คือผมจะวัด ย่านวัดเดิมนะครับ แล้วก็คีบเนี่ย เห็นไหมฮะ อันนี้คือเขาจะเป็นเทอร์โมฟิวส์เวลาเขาขาดเขาก็จะไม่ต่อถึงกันนะครับ นั่นเองนะครับเพื่อนๆหลักการง่ายๆเสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนใส่ ตรงนี้ติดแน่นอนนะครับเพื่อนๆอันนี้คือผมมาบอก วิธีนะครับ ให้เพื่อนๆได้แต่ไม่ไม่ได้บอกวิธีถอด แต่ว่ามันถอดไม่ยากเพื่อนๆน็อตแค่เนี้ยสองตัวเนี่ยนะครับ ถอดออกแล้วก็ตัวใหม่ใส่เข้าไป พอตัวใหม่ใส่เข้าไปยังไงก็ต่อวงจร เพราะว่าตัวเก่าวงจรมันขาด มันไม่ต่อถึงกันนั่นเองนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็ซ่อมเทอร์โมสตัตอันนี้คือการหาสาเหตุและก็การซ่อมนะครับเพื่อนๆเนาะนะครับ ก็นะครับถ้าคลิปของช่างมีประโยชน์ก็ ฝากด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องเตารีดกระปุกน้ำเกลือหรือว่าเตารีดอุตสาหกรรมนะครับ หรือว่า จักรหรือว่างานจักรหลายๆอย่างที่ช่างพอซ่อมได้ก็ปรึกษาได้นะครับ วันนี้ก็พอแค่นี้ไม่ต้องเห็นหน้าค่าตาช่างแตกเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวนี้เพราะไม่ได้ฮิตแล้วเหมือนเหมือนแต่ก่อนนะครับ คนดูก็น้อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรก็มาให้ความรู้เพื่อนๆในวันนี้นะครับ เขาเรียกว่าให้ความรู้เป็นแนว แล้วก็ไปซ่อม เพื่อนๆซ่อมได้แน่นอนนะครับ ผมเชื่อนะครับ วันนี้พอแค่นี้สวัสดีจ้า